สวัสดีครับผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมก็ได้คุยกับพี่เอกครับ ก็แสดงความดีใจกับพี่เอกด้วยครับที่ว่าถูกเลข3ตัวตรงๆพี่เอกถูกเลข500,000กว่าบาทครับแกก็ถูกเลข159 519ครับแกก็ซื้อไปซื้อมาแล้วก็ มันบังเอิญว่าไปถูกเลข3ตัวตรงๆครับล่าสุดครับพี่เอกก็ถูกเลข812แกก็ซื้อทั้ง182แล้วก็812ครับแกก็ถูก3ตัวตรงๆแล้วก็ถูกทั้งโต๊ะด้วยครับ ได้เงินทั้งหมดแกบอกว่าหักเบ็ดเสร็จได้อยู่ที่ประมาณ400,000กว่าบาท หักแล้วครับได้เงิน400,000กว่าบาทเป็นเลขความฝันว่ารถเหาะลอยมาบอกเลข มื้อนี้ผมอยากจะบอกว่าผมได้คุยกับพี่เอกแล้วก็พี่เอกแกบอกว่าอยากให้ทุกคนลองเน้นเลข ตัวนี้ดูเพราะว่ามันเป็นเลขความฝัน ถ้าถามว่าคือฝันแล้วแท้พี่เอกตอบได้คำเดียวว่าอยากให้ทุกคนลองพิจารณาดูครับว่ามันเป็นเลขความฝันมันอาจจะออกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ลองจดไว้ครับ เป็นเลขต่องวดและก็เป็นเลขความฝันของพี่เอกย้ำครับเป็นเลขความฝันที่พี่เอกจะให้ต่องวด เลขของพี่เอกนะครับเนาะแกฝันว่าเห็นรถครับลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็ จอดต่อหน้าพี่เอกก็คือเลข1829 1829เลข3ตัวออก812ครับ พี่เอกแกก็ไปซื้อ182 812ครับแกก็ถูก มือนี่ ที่ผมคุยกับพี่เอกพี่เอกแกบอกว่าลองให้ทุกคนลองจดไว้แล้วก็ลองแคปไว้เพื่อเปรียบเทียบ1ตุลาคม66ครับ พี่เอกแกบอกเลขมานะครับเด้อ เลข2ตัวที่พี่เอกบอกครับคือเลข81 82 85ครับ81 82 85นี่คือเป็นเลข2ตัวจากพี่เอกครับ แล้วก็เลข3ตัวครับที่พี่เอกแกบอกว่าให้ทุกคนครับลองจดไว้ เลขที่มันอาจจะออกตามหลัง และที่สำคัญครับมันเป็นเลขความฝัน829 129และก็189ครับ นี่คือเลขพี่เอกอยากจะบอกมากครับงวดที่1ตุลาคม66พี่เอกแกก็จะซื้อเลขตามนี้ครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเป็นเลขความฝันเนาะมันเป็นเลขความฝันจริงครับแต่ว่าเป็นความฝันเก่าแต่พี่เอกก็ยังมั่นใจว่าให้ทุกคนตามเลขความฝันตัวนี้ดูครับ แล้วก็พี่เอกก็จะตามซื้อตัวนี้เหมือนกันครับถึงว่าไม่ใช่ฝันต่องวดแต่ก็เป็นฝันครั้งล่าสุดแล้วก็เป็นเลขต่องวด ให้ทุกคนพิจารณาดูครับ ผมถามว่า แล้วสมมุติว่าถ้าพี่เอกฝันอีกสัก 2-3 มื้อผ่านไปเนี่ยถ้าฝันเนี่ย จะเอามาเล่าบ่ พี่เอกบอกได้คำเดียวครับว่าจะเอามาเล่าเหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้คือเป็นเลขที่พี่เอกชอบส่วนตัว ลองพิจารณาดูก็ได้เพราะว่าแกมักแค่ไหนครับแกมักเลข3ตัวมาก829 129แล้วก็189เนี่ยคือเป็นเลขที่ส่วนตัวที่แกชอบ สังเกตดูครับ พี่เอก แกซื้อเลขเนี่ยมันมักมี1มันมักมีเก่าได้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้812เนาะมันก็มีติด8ติด1อีก งวดนี้แกก็ให้เลข3ตัวมา3หาง มันเป็นเลขความฝันนะครับย้ำเป็นเลขความฝันที่พี่เอกที่จะตามซื้อ ฝันว่ารถเหาะลอยมาบอกเลข ถ้าว่ามันออกไปแล้วคือเลขหน้ามันก็ต้องเหลือเลขท้ายครับ มันเหลือเลขท้ายเลยครับก็คือ829นี่คือพี่เอกแกวงกลมครับวงกลมไว้ให้เลยคือเลข3ตัวคือเม็ดเดียวหางเดียวคือ829แต่ถ้าเผื่อไว้ก็คือ129 189นี่คือเผื่อไว้ แต่ที่แกชอบมากก็คือ829ครับ บนไหนนะครับอาจจะ ได้เงินอีกครับอาจจะถูกอีกก็ได้ แต่เลข2ตัวหนึ่งของเราก็81 82 85ก็ลองดูครับ ก็ติด8อีกแล้ว มันสิมาอยู่บ่หลักสูงนะครับเนาะงวดเมื่อกี้ก็ออก12เลขบน6 4 6ก็ออกเลขล่างเลขต่ำแต่ถามว่าถ้าออกเลขต่ำมันก็ต้องออก18 28 58นะครับเนาะเลขต่ำแต่งวดนี้พี่เอกก็ให้มา81 82 85ก็ถือว่าสูงเติบ ถามว่าตัดเล่นไหมก็อย่าลืมเป็นตัดเล่นครับอาจจะเป็นกลับนะกลับเนาะอาจจะเป็น18 25ประมาณนี้ครับลองอย่าลืมไปตัดเล่นบ้างเผื่อตัวเลขมันจะมาตัวไหนตัวหนึ่งแต่ที่สำคัญพี่เอกแกบอกว่าแกชอบมากเลย แกชอบความฝันตัวนี้มากแกก็จะตามอีกครับ ตามไปจนกว่ามันจะออก สมมุติว่าถ้าหากว่าไม่กี่วันครับพี่เอกแกฝันเพิ่มเติมก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาเพิ่มเติมครับเพื่อจะเอาไว้ให้เพื่อทุกคนได้เปรียบเทียบนะครับเนาะเอาไว้ วิเคราะห์เอาไว้เป็นตัวอย่างครับเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกับความฝันของคนอื่น เมื่อกี้แกเขาได้400,000ก็ถือว่า ได้หลายครับถือว่าได้เยอะมาก คนเท่าครับจะถูกเลขเป็นแสนได้เนี่ยบางคนก็คิดแล้วคิดอีกได้การจะถือเลขเป็นแสนได้ก็ต้องซื้อเยอะพอสมควรครับ แสดงว่าแต่ละคนครับที่ฝันได้แล้วก็ ตั้งใจซื้อเนี่ยอย่างน้อยก็1ต้องมีทุนครับ2ก็ต้องคิดว่ามั่นใจประมาณหนึ่งนั่นแหละถึงกะ เอาเงินครับมาซื้อ ตัวเลขทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ความฝันของแกเนาะฝันสั้นๆได้ฝันไม่ยาวนะครับไอ้งวดก่อนผมก็ยังบอกอยู่คลิปเก่าว่าแกฝันว่าแกยืนอยู่ บ้านหลังนึงครับแล้วก็เห็นรถครับลอยมา เหมือนกับใส่บอลลูนมาแล้วก็มาจอดอยู่ตรงหน้าของพี่เอกครับ เลขแดงจึงครึ่งเลยก็คือ1829ซึ่งเลขออก812ฝันแม่นจริงๆครับ คือผมจะเอาความฝันของแต่ละคนครับมาพูดแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยคือ เอาตามตรงครับคือผมไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน แล้วก็ที่สำคัญครับผมจะมักพูดเสมอว่าความฝันของแต่ละคนครับที่มาเล่าให้ฟัง หลายคนครับ อยากจะฟังเสียง อยากจะฟัง อยากจะเห็นหน้าคนฝัน ส่วนคนที่มาทักมาหาผม เขากลับบ่ได้คิดว่าเขาอยากให้บันทึกเสียงบ่ได้อยากให้เห็นหน้า มันแตกต่างกันครับ ถึงจะไม่เห็นหน้า ถึงจะไม่ได้ยินเสียง แต่ถ้าตัวเลขเข้าก็พอแล้วครับ ผมนี่ก็อาจจะแปลกแปลกหมู่ครับ อาจจะเฮ็ดคลิปเลขบ่คือหมู่นะครับเนาะ กับเหมือนว่าครับ ก็คือการทำตัวเลขเนี่ย การหาเลขมา มันบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นครับว่าอาจจะนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ว่าผมอยากบอกก็คือ ได้ตัวเลขมา 3 ตัวตรงๆเนี่ยคือ ดีที่สุดครับ ผมอยากจะถูกเลขครับ ผมอยากถูกเลข ผมอยากถูกหวย ผมอยากได้เงินครับ ผมไม่ได้สนใจหรอกครับว่าผมอยากจะได้เห็นหน้าอยากได้เห็นหน้าอยากได้ยินเสียงคือ ผมก็ไม่ได้สนใจครับ ผมอยากได้แค่ตัวเลขครับ แค่นั้นเองครับ เหมือนกันครับก็ถือว่าของเฮียตีครับ เฮียตีแกให้ตัวเลขมาแกให้มา ประมาณนี้ครับ วงในที่ให้มา เฮียตีก็บอกครับว่า เฮียตีบอกกับผมเลยว่า ผมเนี่ย สรุปว่าสิเอาอย่างนั้นแน่อยากซื้ออย่างนั้นแน่ความหมายของโต้เนี่ย มันคืออย่างนั้นแน่อยากได้ตัวเลขหรืออยากได้อย่าง ผมบอกเฮียตีว่าผมอยากได้ตัวเลขครับ ผมไม่ได้อยากได้อย่างอื่น ผมขอแค่ตัวเลขจากเฮียตีก็พอ เฮียตีก็บอกถ้าอยากได้ตัวเลขก็เอาแค่ตัวเลขเดียวล่ะบ่ต้องสนใจอย่างอื่น ถ้าถูกก็ถูก ถ้าไม่ถูกก็แล้วไป เฮียตีแกบอกดีเลยครับ แกบอกดีมากเลย แกบอกว่าสรุปว่าโต้เสียเอาอย่างโต้เสียเอาอย่างนั้นแน่ประมาณนั้นครับ ถ้าเอาตัวเลขก็แค่ตัวเลขก็พอแล้ววะประมาณนั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือบางครั้งก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า คือผมอยากเน้นเลข 3 ตัวเป็นหลัก แล้วก็สักพักมานึงครับ เลข 3 ตัวทางช่องผม มันก็เข้ามาหลายงวดแล้ว งวดนี้ก็หวังว่าความฝันของพี่เอกน่าจะเข้าอีกครับงวดนี้ก็ขอให้นะครับโชคดีกันมาเดี๋ยวถ้าเราฝันอีกรอบนึงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับ